โอเค สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Air The Snap นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้มาวิเคราะห์แผนทองคำกันหน่อยนะ ว่าทองคำเป็นไงกันนะครับ เดี๋ยวไป ไล่ดูใน time frame week ก่อนนะนะครับ อ่ะ นะครับ ตอนนี้นะครับ week เนี่ย อ่า ยังคงราคาอยู่โซน สามพันสามร้อยสามสิบ นะครับ สามพันสามร้อยสามสิบ เนาะนะครับ ยังไม่แน่ใจว่า week เนี้ยจะปิดยังไงนะนะครับ รอดูพรุ่งนี้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยน่าจะมีการดึงขึ้นครึ่งแท่งนะครับ มีการดึงขึ้นครึ่งแท่ง แล้ววันศุกร์เนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่า จะขึ้นปิดเขียวเลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าโอกาสที่มันจะขึ้นมีอยู่นะ และตรงนี้จะเป็น liquidity ที่ทิ้งคน follow sell ไว้ข้างล่างนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการย่อลงมารับราคาที่ต่ำหน่อยนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นนะครับเนาะ อันนี้ใน time frame ใหญ่ที่ผมมองนะนะครับ ทีนี้เรามาไล่มาดู time frame day เนาะ เมื่อวานนี้ day เนี่ยปิดเขียวนะครับ day ปิดเขียวเนี่ย day week day ที่แล้วเนี่ยปิดแดง day นี้ปิดเขียว day นี้มีโอกาสที่จะปิดเขียวเหมือนกันเนาะนะครับ day นี้มีโอกาสที่ปิดเขียวเหมือนกันนะ เท่าที่ผมคาดการณ์เนาะนะครับ แสดงว่ามีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ ลงต่อได้อีกนิดนึงนะครับ ลงต่อได้ไม่เยอะเพื่อรับราคา ด้านล่างไปเนาะนะครับ ตอนนี้ครับ ถ้าเรามองเนี่ยใน time frame ย่อยเนี่ย เอ็ม ห้า เนี่ยมันเริ่มลงใช่ไหม แต่โซนที่เราจะเข้ากันเนี่ยไม่ใช่โซนนี้เนาะนะครับ ไม่ใช่โซนนี้นะครับ จะเป็นกรอบของ เส้นแบ่งวันนะครับ ก็คือมันจะมีโซนที่น่าเข้าคือผมมองว่าน่าจะเป็นประมาณสักนี้โซนนี้ สาม สอง สาม สาม สอง สี่ สาม สาม สอง ห้า นะครับ กรอบนี้ กรอบนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสลงต่อนะครับ ถ้ามีโอกาสลงต่อ จะย่อลงมาแค่โซนประมาณนี้ นะครับ นี่นี่ก็จะเป็นโซนนี้นะครับ อืม อ่ะ น่าจะเป็นการย่อลงมาเพื่อลงมา หาราคาแนวรับข้างล่างนี้นะนะครับ เพื่อเคลียร์คนฝั่งบายฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ลงมากับตัวโซนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในมุมมองผมเนี่ย ยี่สิบเจ็ด เนี่ยน่าจะมีการเบรกนะครับ น่าจะมีการเบรก เป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อเนาะนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ย เห็นด้วยตาเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ กราฟเริ่มลงมานะครับ สามสิบเอ็ด เนาะ เดี๋ยวทีนี้เรามาลุ้นกันที่ว่า สามสิบ เนี่ย จะหลุดไหมนะครับ แต่ผมมองว่า แรงขายเริ่มหลุดนะครับ แรงขายเริ่มเริ่มเท เริ่มเทนะนะครับ เห็นปะลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เราจะเล่นฝั่งบายกันนะครับ เล่นฝั่งบายกันเนาะ อาจจะมีการเปลี่ยนแผนกลางคันก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมองเนี่ย ผมอยากให้เล่นหน้าฝั่งบายนะนะครับ เพราะมันมีโอกาสที่มันจะสะสมแรงเพื่อเพื่อเบรกขึ้นต่อ แต่ทีเนี้ยการที่จะสะสมแรงเนี่ยเขาอาจจะต้องลงมาเคลียร์โซนประมาณกรอบนี้นะครับคือหรือโซน liquidity ที่เขาทิ้งเอาไว้นะครับเนาะ นะครับ อ่า โซนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกรอบการเล่นนะ ก็จะตีไว้ให้ว่า เดี๋ยวสัก ยี่สิบเจ็ด รอดู confirm นะครับ แล้วก็ ยี่สิบแปด อ่า ยี่สามสิบ อ่า ยี่สิบสาม นะ แล้วก็ ประมาณโซนนี้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ชุดเนี้ยมีโอกาสลงมาย่อ ย่อแล้วไปต่อนะครับ ย่อแล้วไปต่อ เท่าที่มองนะนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนแผนให้นะว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับ เท่าที่ดูใน time frame เอช สี่ เนี่ย กำลังขาขึ้นเนี่ยไม่มีนะครับ แต่จะเป็นการย่อเพื่อสะสมแรงเท่านั้นนะครับ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่ง sell เล่นได้ นะครับ ฝั่ง sell เล่นได้ลงมานะครับ แต่ว่าต้องเก็บสั้นเท่านั้นนะครับ เนาะ อ่ะ เราจะเดี๋ยวเราจะมาวางแผนกันนะนะครับ แต่เราจะพูดถึงเรื่องของเมื่อวานก่อนนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้นะครับเราเนี่ยรอนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูแผนเมื่อวาน นะครับ ตึ๊ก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 นะนี่นี่คือแผนเมื่อวานนะนะครับ แผนเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้เรา รอนะ เราตอนตอนที่วางแผน อ่ากราฟอยู่ตรงนี้นะครับ เรารอกราฟที่ลงมาในโซนนะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เนาะ ผมยังตีกรอบไว้อยู่เลยว่า มันมีโอกาสลงมาถึง สิบสอง นะ มีโอกาสลงมาถึง สิบสอง นะนะครับ ก็ลงมาจริงๆนะ สิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยให้ทนหน่อยนะครับ ถ้าคุณทนได้นะ ผมบอกเลยว่าชุดนี้คุณได้เยอะนะนะครับ สองพันห้า สองพันห้า สองพัน สองพัน กว่าเลยนะ สองพันเจ็ดร้อย เลยนะครับ ประมาณนั้นนะนะครับ เพราะชุดนี้ก็วินไป ที พี สอง กันไปนะ ที พี สอง ที พี สาม กันไปนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็เก็บถ้าใครสะสมตั้งแต่ สิบเจ็ด มานะนะครับ คือตรงนี้มันประมาณ ห้าร้อย จุด ห้าหกร้อย จุดอะ อย่างน้อยเนี่ยคุณต้อง พอร์ตคุณต้องทนได้นะ ในยุค ในยุคของทองคำยุคนี้นะ คุณต้องทนได้อะนะครับ แล้วก็พอร์ตต้องหนานิดนึงนะครับ แล้วก็เก็บกำไรได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ พอเข้าแผนสองเรานะครับ ก็คือรอ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบ นะครับ ก็เข้าโซนเราพอดีนะ สี่สิบสอง สี่สิบ เมื่อเช้านี้พอดีนะครับ เมื่อเช้านี้พอดีนะครับ ก็ผมบอกเลยว่าเก็บสั้น สามสิบ เห็นไหม สามสิบ สามสิบเอ็ด ผมให้เก็บละ เพราะอะไร มีโอกาสดึง มีโอกาสดึงต่อนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นดึงต่อนะครับ มีโอกาสที่มันจะไปต่อได้นะ ในฝั่ง ใน ในโซนเนี้ย มัน มัน มันเป็นโซนที่มัน <coughs> เป็นแนวรับแล้วนะนะครับ ถ้าเป็นเบรกมันจะเป็นแนวรับเลยนะครับ เนาะ เป็นพฤติกรรมแนวรับแนวต้านแล้วนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เรา สิ่งที่เราคาดการณ์กันเนี่ย คือ เราจะเก็บระยะสั้นนะครับ จังหวะนี้เราก็เก็บกันแล้วนะครับ จากขึ้นไปแล้วก็ลงมาเก็บตรงนี้ระยะสั้นแล้ว ได้มาประมาณสัก พันจุดแล้วนะ พันประมาณพันเกือบพันสองเลยนะ ถ้าเข้าสี่สองจริงๆนะนะครับ เราก็ทิ้งแผนไว้ให้นะครับ เมื่อวานนี้เนาะนะครับอ่ะโอเค แผนนี้ก็ success ทั้งสองแผนเนาะ ที พี ทั้งสองแผนนะครับเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูวางแผนของวันนี้กันนะครับ ว่าวันนี้จะยังไงกันดีนะครับ เริ่มต้นยังไงกันดีสำหรับแผนวันนี้นะครับอ่ะโอเค โซนที่เรากรอบที่เราอยากจะ ตอนนี้ผมเปิด เอช หนึ่ง นะครับ เอช หนึ่ง เนาะ ตอนนี้มันมีโซนตรงนี้อยู่นะครับ โซนตรงนี้อยู่นะครับ กรอบนี้ ยี่สิบห้า นะครับ กรอบ ยี่สิบห้า อยู่ แล้วก็มีกรอบของ กรอบแนวรับของประมาณ ยี่สิบ นะครับ ทีนี้เนี่ยมองว่าถามว่าจะมาถึง ยี่สิบ ไหม มันก็มีโอกาสมานะนะครับ อย่างน้อยก็ลงพันจุดก็มีโอกาสมาถึงนะครับ แต่ถ้าผมไปดูใน time frame เล็กๆหน่อยนะครับ ก็คือ สามสิบ เนี่ย อืม ถ้าสมมติช่วงบ่ายสามลงมาตรงนี้จริงนะครับ บ่ายสองลงมาตรงนี้จริงนะครับ ตรงนี้มีโอกาสที่มันจะลงมาเคลียร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะของการเทรดเนี่ย อาจจะเป็นการแบ่งเข้านะครับ แบ่งเข้าเนาะนะครับ เท่าที่ดูเนี่ย อาจจะมีการเบรกขึ้นไป test บริเวณกรอบนี้แน่นอนนะครับ กรอบนี้แน่นอน กรอบเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นโซนเข้าเราอ่ะ ก็จะเป็นโซน ตรงนี้ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง ถึงประมาณสัก ยี่สิบห้า นะครับ เนาะ ตรงนี้แหละ ยี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง เนี่ย เราเป็นโซนเข้าของเรานะ เป็นกรอบเข้าของเรานะครับ เพราะอะไรเราตรงนี้เรามีใน time frame สามสิบ แล้วมันมี liquidity อยู่ตรงนี้นะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แผนหลักๆ แผน แผนประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะไม่รู้เลยว่าเขาจะเทขายมาถึงโซนไหนนะครับ เนาะ แต่เป็นโซนที่ราคาเนี้ยอาจจะลงมาถึงนะครับ ลงมาถึง ก็ให้โซนสักประมาณ ยี่สิบสอง แล้วกันเนาะนะครับ ก็คือแบ่งไม้เข้าแล้วกันนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เก็บ ที พี นี่เลยนะครับ กรอบเขียวนะ กรอบเขียวนี้ <coughs> นะครับ ก็เขียวนี้เลยนะ ถ้าลงมานะ นะครับ ระยะนี้ก็ สามพัน จุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเก็บที่พันหนึ่งก่อน อาจจะเก็บที่ห้าร้อยสำหรับ Big Lot นะ อาจจะเก็บที่ สองพัน ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาดูโซนเก็บกันอีกทีหนึ่งนะว่าโซนไหนดี ตึง ใครเข้ามานะก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ เผื่อจะมีแผนดีๆเนาะ นะครับ เอาไว้แผนเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบรู้สึกว่าเอ้ย ตรงเป๊ะหรืออะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเป็นการคาดการณ์นะ ระดับ ระดับนี้ก็ ก็ชนะทุกแผนนะครับ ตอนเนี้ย ผมมองว่าผมก็ ทำทุกวันนะ แล้วก็ มันชนะทุกแผนอะที่ที่ที่ผมทำมา ก็มีอาจจะมี เอส แอล บ้างนะ แต่ก็ สามารถที่จะ cover ได้นะครับ เนาะ นะครับ โอ้ย โอเคนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากจุดเข้านะครับ เราจะรอโซนเดิมนะ ก็คือโซนที่ ที่ ที่เขาเนี่ยกลับตัวจริงเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเดิมของมันที่เขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรอประมาณสักยี่สิบสองนะครับ แผนเดิมนะครับ ลักษณะคล้ายๆแผนเดิมนะครับ แต่ว่าทีนี้ระยะเก็บเนี่ยอาจจะเก็บเหนือไฮเดิมหน่อยนะครับ เหนือไฮเดิมหน่อย จุดเข้านะ จุดเข้าสีฟ้านะครับ จุดเข้าสีฟ้า นะครับ แล้วก็ไปเก็บประมาณไฮนี้นะครับ สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด นะครับ แล้วก็ ห้าสิบ นะครับ สามระยะนี้เนาะ ห้าสิบ ส่วน ส่วน stop เนี่ย อาจจะเรามา stop กัน ลึกหน่อยนะครับ เพราะว่าการที่เขาจะขึ้นเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะ ลากทำไส้ลงมา จากจุดเข้าเราเนี่ย ลึกหน่อยนะครับ อ๋อ สิบเอ็ด เนาะนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็เผื่อไว้นะครับ สิบเอ็ด ประมาณ สิบ สิบเอ็ด เนาะ สิบ สิบเอ็ด นะครับ ประมาณสัก สิบ สิบเอ็ด เนาะ ให้สิบ นะครับ ให้สิบ เนาะ นะครับ เพราะเรา ให้โซนเข้าเนี่ยประมาณเนี้ย ยี่สิบ สิบ อ่า ประมาณสักเนี่ย ยี่สิบห้า ตั้งแต่ ยี่สิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โอเคพอประมาณนะ ประมาณพัน พันจุดนะครับ พัน ประมาณพันจุดเนาะ แต่ว่าเราเก็บเนี่ยเราก็เก็บ สามพัน นะนะครับ อืม หนึ่งต่อสาม นะครับ แผนลักษณะประมาณนี้นะนะครับ ประมาณกรอบประมาณนี้นะครับ อืม ลักษณะประมาณนี้ จะลงมาถึงหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ ยังไม่รู้นะครับ จะลงมาถึงหรือเปล่า ถ้าไม่ถึง ถ้าไม่ถึงนะครับ เราจะมารอกันโซนประมาณนี้ เนาะ กรอบประมาณนี้นะครับ กรอบประมาณนี้นะครับ โซน โซนที่เขาให้เข้ากันนะครับ ก็อาจจะเป็นโซน สามสิบ ยี่สิบห้า อะไรเงี้ย โซนเนี้ย นะครับ เนี่ย ตรงนี้ สามสิบ มัน rebound แล้วใช่ปะนะครับ เนี่ย อาจจะลงมาสักประมาณ ยี่สิบแปด ก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ใช่ไหม นะครับ ก็เป็นแผนสำรองนะ อันนี้คือแผนหลักนะครับ ลงมายี่ โซน ยี่สิบห้า นะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง เนี่ยก็สามารถเข้าได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแผนสำรองนะ กรอบประมาณเนี้ย ยี่สิบแปด นะครับ ถ้าโอเค เขา overlap ลงมานะครับ แล้วก็สามารถเข้า การ rebound ขึ้นไปชนแนวรับแล้วเด้งเนี่ย เราก็จังหวะเนี่ยเข้าได้โดยที่เขาเราเนี่ยไม่ต้องเข้าไม้ออเดอร์เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนเนี่ยต้องรอนะนะครับ ถ้าย่อลงมาเนี่ยหลุดมามันอยู่ในกรอบนะครับ ช่วงประมาณสักบ่ายสอง บ่ายสาม บ่ายสี่นะครับ อาจจะมี volume ดันเข้านะนะครับ volume ดันขึ้นนะนะครับ เนาะ เพราะหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการไปล้าง supply โซนบนนะครับ โซนแนวต้าน ด้านบนเนี่ยนะ น่าจะมีการล้างโครงสร้างตรงนี้นะครับ เพื่อ เพื่อจะไปยืนได้แล้วก็ขึ้นต่อนะครับเนาะ แล้วก็เก็บของข้างล่างนะครับ บางทีเนี่ยการที่เขาจะไปเนี่ย เขาก็จะไม่ให้เราไปด้วยนะนะครับ เขาก็จะมีการเคลียร์สภาพคล่องเคลียร์ เอส แอล เคลียร์หน้าไม้แล้วก็ไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคุมพอร์ตดีๆนะนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ บี ที ซี ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะ สะสมไปเรื่อยๆนะนะครับ บี ที ซี สะสมไปเรื่อย ทองก็ day trade ไปนะครับ รายวันนะนะครับ อ่ะ ฝั่ง sell เดี๋ยวเราไป sell ฝั่งไหนได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าขึ้นต่อเนี่ยอาจจะมีขึ้นไปถึง ห้าสิบ นะครับ ฝั่ง sell เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารอ ผมคิดว่า หกสิบ นะนะครับ ถ้าขึ้นได้เราจะรอ หกสิบ นะครับ สัก หกสิบ นะครับ กรอบเนี้ยอาจจะไม่ได้ให้แผน เป็นคร่าวๆไว้นะครับ แต่ถ้าสมมุติลง หกสิบ เนี่ย ถึง หกสิบ ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด สามารถเข้าได้เลยนะครับ สามารถเข้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าถึงตรงนั้น เดี๋ยวเราจะมา ว่ากันอีกทีนะครับ หกสิบ หกเอ็ด นะครับ stop loss หกเจ็ด นะครับ stop loss หกเจ็ด stop loss หกเจ็ด นะครับ แล้วเราก็มาเก็บกันตรงนี้ เนาะ เก็บกันห้า ห้าสิบ ห้าหกนะครับเนาะ ระยะนี้นะครับ เก็บนี้ไปนะ มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ กรอบนี้ นะครับ โซนเข้าก็ประมาณโซนนี้นะครับ อ่ะ หกสิบหกเอ็ดนะนะครับ อ่ะ ประมาณประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ นะครับ แผนไม่มีอะไรมากนะสำหรับการวิเคราะห์แผน สำหรับการเทรดทองวันนี้นะ เท่าที่ดูนะครับ เพราะว่าดูโครงสร้างแล้วเนี่ย มันเป็นการ sideway ในโครงสร้างเล็กเป็นเป็นค่อยๆเป็น uptrend นะนะครับกำลังคล้ายๆอยู่กำลังโซนที่มันกำลังจะเลือกทางนะครับ มันก็เหมือน sideway แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆนะครับในการเข้าเทรดนะ แล้วก็ใจเย็นๆนะครับ วางเงินดีๆนะครับ วางแผนดีๆนะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น guideline ให้นะครับว่า อ่ะแผนมันจะลักษณะประมาณนี้นะ guideline ก็อาจจะอยู่โซนนี้นะนะครับน่าเข้าเทรดไหมแล้วลองพิจารณาดูว่าถึงโซนเนี่ยกลับตัวไหมมีการพิจารณาเข้าแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ต้องมาดูกันนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า เอ้ย โอ้โห วางแผนแล้วมันไม่ มันไม่ตรงไปตามนี้เลย มันไม่อะไรเลย เพราะหลังจากหลังจากที่เรา เลิกการวางแผนจากตรงนี้ไปเนี่ย หลังจากนั้นเราไม่รู้แล้วครับว่ากราฟมันมันจะไปไหนต่อ หรือมันอยู่ดีๆมันก็บินเลยดีๆมันก็ทุบเลยเงี้ย ซึ่ง ตรงนั้นมันก็คาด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 การยากนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมีการคล้ายๆเป็น planning เอาไว้นะครับ เหมือนเป็นเข็มทิศเนาะว่าโซนเนี้ยนะครับ solution เนาะว่ามันจะเกิดประมาณนี้นะนะครับเนาะโอเคครับ งั้นวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับใครสนใจที่อยากจะเปิดพอร์ตนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามา ได้เลยนะครับเนาะสแกน คิว อาร์ code นะนะครับ แล้วก็นะครับ ใครที่เปิดพอร์ตนะครับ ตั้งแต่วันเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะนะครับ สามารถนะครับของ เค ซี เอ็ม นะนะครับ สามารถกดลิงก์ได้ข้างล่างนี้หรือ คิว อาร์ code นะครับ ที่มีให้ด้านข้างนี้นะนะครับ โอเคนะครับ ลักษณะนะครับ ให้ดู ประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ เค ซี เอ็ม Trade นะครับ เริ่มต้นฝากที่ สามร้อย เหรียญนะนะครับ หนึ่งร้อย ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับมาคุยกันได้นะนะครับ สามร้อย เหรียญนะครับ หนึ่ง เข้าห้อง วี ไอ พี Signal นะครับ แล้วก็อาจจะมีของพรีเมียมให้นะนะครับ แล้วก็ ต่อที่สองนะครับ ก็คือสามารถใครที่ฝาก หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับ รับของพรีเมียมเป็นเสื้อนะครับ ผ้าดีด้วยนะ แล้วก็แผ่นรองเมาส์นะครับ แล้วก็รับ rebate คือ สิบ เหรียญนะนะครับ จากผมนะครับ ก็เทรดมากยิ่งได้นะครับ แล้วก็สะสม ต่อจากตรงนี้นะครับ ก็สามารถ ทุกคะแนนที่เราเทรดไม่ว่าจะ กี่ออเดอร์ไม่ว่าจะเท่าไหร่จะถูกสะสมเป็นคะแนนนะครับ เพื่อแลกของรางวัล loyalty นะนะครับ ก็สามารถแลกทองได้นะครับ สามารถแลกของขวัญได้ สามารถแลกของเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับ แลกรถก็ได้นะนะครับ สามารถแลกรถได้ด้วยนะครับอ่ะ ปีนี้รู้สึกว่ามีรถไฟฟ้าแล้วก็กระบะนะนะครับ โอเคนะครับ ก็สามารถสแกนได้ที่ คิว อาร์ code ด้านล่างนี้นะครับ คิว อาร์ code ตรงนี้ตึ๊บตึ๊บสามารถสแกนได้ตรงนี้นะครับ สแกนแล้วก็ทำตามขั้นตอนเปิดพอร์ตนะครับ หรือสงสัยอะไรก็สามารถที่จะมาเข้ามา ตรงนี้ คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะ อ่ะโอเคนะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะ ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ